สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็พามาดู extension ตัวหนึ่งที่ นำมาใช้ช่วยสรุป นะครับบทความจาก YouTube แทนที่เราจะใช้เวลา นั่งฟังตลอดก็ให้มันสรุปมาให้นะครับ ก็ ดูตามขั้นตอนนี้ได้นะครับ ก็มาที่ extension ของ Google Chrome นะครับตามที่ผมปล่อย URL ไปให้ นะครับ ก็ add ตัวนี้เข้ามานะครับ เราสามารถตรงนี้เรา เมนูเราเข้ามาที่เมนูตรงด้านขวาด้านบนได้เลยนะครับ เราเข้ามาแล้วก็จะมา search ที่ extension นะครับ ก็มันมีหลายตัวคล้ายๆกันนะครับ ดูตัวนี้ดูชื่อได้ทั้ง Chat GPT แล้วก็ Claude นะครับ ในการที่จะ สรุปให้เรา ผม เมื่อ add แล้วเนี่ยมันก็จะมาโผล่ใน extension ของเรา เราก็เข้าไปจัดการครับ สิ่งที่ควรจะจัดการเพื่อให้ง่ายและก็ สะดวกนะครับ เข้าตรงนี้ นะครับแล้วก็หนึ่งก็คือเปิดให้มันใช้งานนะครับสองก็คือตรงนี้ครับที่ติ๊กนะครับ มันจะทำให้มันโผล่แล้วก็เมื่อเราต้องการให้มันสรุปเราก็แค่คลิกเดียวนะครับ ครั้งถัดไป นี่เป็นการเซตเริ่มต้น นี่ครับ ก็ สังเกตตรงพอผม refresh เนี่ยเดี๋ยวจะมี ปุ่มโผล่ขึ้นมาให้กด นะครับ เมื่อเปิดใช้งานต้องมา refresh วิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็ มันจะโผล่ขึ้นมาโผล่แล้วนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนี่ครับที่บอกว่าถ้าเกิดเราติดตั้งไว้แล้วเนี่ยเราก็มาเมื่อไหร่ที่เราต้องการสรุปจาก YouTube แล้วก็คลิก ตรงส่วนนั้นครับ ระบบมันก็จะพาไปสรุปให้จากที่ Chat GPT หรือที่ Claude ตามที่เราตั้ง config ไว้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า config ยังไง ซึ่งมันจะอาจจะมี detect เป็นภาษาอื่นนะครับ แต่ในตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีแนะนำว่าปรับ prompt มาให้ตั้ง prompt auto ตัวนี้เป็นค่า default นะครับ มันสรุปมาให้ 5 หัวข้อนะครับ ซึ่งถ้าได้มาแล้วเนี่ยเราไม่ถนัดเราก็ปรับเป็นบอกให้ขอเป็นภาษาไทยแล้วก็มาพิมพ์เพิ่ม นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องมี Account ของ ChatGPT หรือ Claude ก่อนนะครับ จะได้สะดวกขึ้น ครับ ทีนี้นี่คือพามาดูที่กดที่ manage ของตัว extension นะครับ ผมก็เปลี่ยนตัว prompt นะครับ ตัวนี้เรา default ภาษาอังกฤษมันไม่มีภาษาไทยเนาะ ก็ต้อง default ภาษาอังกฤษ แล้วตรงนี้เราเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ เอา wording ที่อาจจะเป็นเลียนแบบผมก็ได้ครับ ได้ปรับตัวเลขไปว่าอาจจะเป็น 20 30 40 หัวข้อขึ้นอยู่กับวิดีโอเรายาวขนาดไหนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับมันมีหลายตัวให้ AI หลายตัวให้เลือกเลย เล่นได้ทุกตัวเลยนะครับ ให้ผมลองให้มันมาสรุปตัวหนึ่งนะครับ ก็พอคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ปุ่มที่เราสามารถสรุปได้เลย ไม่ต้องนั่งรอ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงให้จบนะครับ เราให้ตัวนี้สรุปให้ ครับ เมื่อกี้คำสั่งผมให้เขาสรุปเป็นภาษาไทยมา 20 หัวข้อขึ้นไปนะครับ แล้วแต่เนื้อหาสำคัญ ก็จะช่วยสำหรับคนที่ไม่ถนัด prompt หรือมีเวลาน้อยก็ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรามีทราบข้อมูล เหมาะกับพวกสัมมนายาวๆนะครับ ที่มีเนื้อหาคุย 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ เราอาจจะไม่มีเวลานั่งฟังทั้งหมดก็ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสรุปได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เข้าไปเพื่อเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนกลับมาเป็น ChatGPT ก็คลิกแค่คลิกเลือกนะครับ มันก็เซฟให้แล้ว ด้วยวิดีโอเดียวกันนะครับนี่ผมลองเอามาเทียบว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น ChatGPT แล้วข้อความมันเป็นยังไง เมื่อกี้ตัว Claude จะได้ 21 ข้อ ส่วนตัว ChatGPT จะได้ 20 ข้อ ซึ่งใกล้เคียงกันครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ สาระดีๆจะนำมาเสนอในครั้งต่อไป